สวัสดีครับ พวกเราฟินหนึ่ง
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรา จะมาเล่นเกมปัญหาชาวกันนะครับ โดยกับผมร้อยโทธีรเดชคำวงศาครเป็นผู้ดำเนินรายการ และสมาชิกกลุ่มฟินหนึ่ง ที่เห็นในรูปนะครับ กติกาง่ายๆนะครับก็คือเราจะถามกันแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่มีเวลาให้ตอบคำถามห้าวินาทีใครตอบผิดออกจากเกมนะครับ อาจจะมีการลงโทษหรือไม่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะมาเริ่มข้อหนึ่งนะครับ ลูกหนี้การค้าบุคคลภายนอกนะครับหมายถึงลูกหนี้สปสชใช่หรือไม่ หมดเวลานะครับคำตอบคือ ไม่ใช่ครับถูกต้องนะครับ กลับที่เดิมครับ ข้อที่สองนะครับ การจำหน่ายลูกหนี้รายรับสถานพยาบาลที่ไม่สามารถเรียกเก็บได้เมื่อพ้นกำหนดสองปีให้ปฏิบัติตามของห้าสี่ใช่หรือไม่ครับ ถูกต้องครับใช่นะครับ กลับที่เดิมครับ ข้อที่สามนะครับ ผู้มีอำนาจอนุมัติให้จำหน่ายหนี้ศูนย์คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่นะครับถูกต้องครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ <laughs> ลอกกันทั้งแถวนะฮะ อัตราที่ใช้ในการตั้งประมาณการหนี้สงสัยจะสูญนะครับของลูกหนี้โครงสร้างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าสามสิบบาทประเภทเหมาจ่ายรายหัวร้อยละยี่สิบประเภทเรียกเก็บร้อยละร้อยใช่หรือไม่ หมดเวลา คำตอบคือไม่ใช่นะครับ อ่าขอเชิญผู้ที่ตอบถูกก่อนครับ ผู้ที่ตอบถูกเชิญตรงกลางนะครับ
เอาไปยืนยืนฉากเลย
ข้อที่ห้านะครับ ลูกหนี้กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหมายถึงจำนวนเงินที่หน่วยบริการบันทึกบัญชีตามค่าบริการที่เรียกเก็บจากผู้รับบริการตามโครงการ สร้างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าโดยแยกเป็นสามกรณีกรณีที่ได้รับเหมาจ่ายรายหัวและกรณีที่หน่วยบริการเรียกเก็บจากสปสชและสปสชสาขาจาก เครือข่ายอื่นใช่หรือไม่ หมดเวลาครับ คำตอบคือไม่ใช่นะครับ เชิญผู้ที่ตอบผิดก่อน แล้วตอนนี้ผู้แข่งขันเหลือสามท่านแล้วนะครับ
สลับบอลไม่อยู่ข้างหน้า
อ่ะอ่ะ เอาตามตามคำร้องขอนะครับสลับตำแหน่งครับสลับตำแหน่งสลับตำแหน่งครับสลับตำแหน่งอ่าคราวนี้ก็ตัวใหญ่บังหน้า ข้อข้อที่หกผมจะไม่เล่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำถามซ้ำเดี๋ยวขอเป็นข้อที่เจ็ดเลยแล้วกัน ข้อที่เจ็ดนะครับ โรงพยาบาลให้บริการรักษาพยาบาล ผู้ป่วยสิทธิเบิกจ่ายตรงกรมบัญชีกลาง บันทึกบัญชีทั่วไปเดบิตลูกหนี้การค้าหน่วยงานภาครัฐ เครดิตรายได้ค่ารักษาพยาบาลใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่นะครับ ถูกต้องครับ ข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดนะครับ จากข้อเจ็ดนะครับ เมื่อได้รับเงินค่าเป็นค่ารักษาพยาบาล สิทธิเบิกจ่ายตรงจากกรมบัญชีกลาง บันทึกบัญชีเดบิตเงินฝากธนาคาร เงินในงบประมาณ เครดิตลูกหนี้การค้าหน่วยงานภาครัฐ ใช่หรือไม่ หมดเวลาหมดเวลานะครับคำตอบคือไม่ใช่ครับ อ่า เดี๋ยวเหลือสองสาวนะครับกำลังฟิน สลับตำแหน่งครับสลับตำแหน่ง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 ครับ เพื่อความเพื่อความสบายใจ ข้อต่อไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ การจำหน่ายหนี้ศูนย์ลูกหนี้สปสช มีสองประเภท คือประเภทเหมาจ่ายรายหัว และประเภทเรียกเก็บใช่หรือไม่ คำตอบว่าใช่นะครับถูกต้องครับ ครับตรงกลางครับตรงกลาง ต่อไปนะครับข้อที่สิบนะครับ การจำหน่ายหนี้ศูนย์ลูกหนี้สปสชประเภทเรียกเก็บ กรณีที่สำนักงานต้องจ่ายชดเชยแต่จ่ายไม่เต็มจำนวนที่เรียกเก็บ ให้ตัดหนี้ศูนย์ได้เฉพาะส่วนที่สำนักงานไม่จ่ายใช่หรือไม่ หมดเวลานะครับ คำตอบคือใช่ครับ และในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะนะครับ ก็คือน้องแต้มนะครับร้อยโทหญิง และวิวนำไทยนะครับอินทิรักษ์นะครับ